สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะ ทุกคนคะวันนี้พามาหาหน่อไม้ค่ะ อันนี้คือจะเป็นหน่อไม้ที่สวยๆนะคะ หาแบบนี้เลยค่ะ ว้าวหน่อไม้สวยมากนะคะ แต่น้องฝนไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเยอะเลยค่ะที่ขึ้นสูงๆก็มีแล้วก็อันที่ยังไม่ได้ขึ้นสูงๆแบบนี้ก็มีค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหสวยมาก หน่อสวยมากเลยค่ะ หน่อสวยมากเลยอ่ะ นี่สองหน่ออยู่ด้วยกันอ่ะ กำลังขึ้นมาใหม่เลยอ่ะ
เรือที่ใต้ดินมึงโห
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้ก็เหมือนกัน โอ้โหย่าหยีเอามีมา ยังไงวะเนี่ย ฉัน อันนี้หน่อไม้ไม่ได้เลยอ่ะ มีมันไม่แรงอ่ะ โอ้ยสวยมาก อันนี้จะเป็นหน่อไม้ค่ะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนี่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกกลับบ้านนะคะ เพราะว่ามันจะลดความหนักเข้าไปนะคะ โอ้ตอนนี้หน่อไม้เริ่มออกแล้วอ่ะ ปีนี้น่าปีนี้ฝนลงเยอะนะคะ หน่อไม้น่าจะเยอะเนาะ เดี๋ยวก็เก็บไปอะไรไป เวลาเราก็มาเข้าป่านะ บอกเลยว่ามีหลายอย่างเลยค่ะ ที่เราได้กลับบ้านไปทำเมนูอาหารที่บ้านนะคะ ถ้าอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้กินของป่า ถ้ามาป่านี้นี่แหละ อยู่บนดอยมันก็ดีคือ เราก็หาของกินตามฤดูกาลไปนะคะ เดี๋ยวหน้าหน่อไม้ หน้าเห็ดอะไรอย่างนี้นะคะ สวยๆมีอันนี้ไม่คมเลย ไม่รู้เอามาทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน หน่อสวยๆนี่
งาเจ้าก็เด้เราก็เข้าใจ ก็โอ้ฟังก็โอ้
อันนี้จะเป็นแค่หน่อไม้นะคะ ทุกคนวันนี้ได้หน่อไม้เยอะเลยอ่ะหน่อไม้สวยๆเท่านั้นเลยนะคะเนาะไม่ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยไปทำเมนูอะไรกินกลับบ้านนะคะ ดูเต็มตะกร้าเลยค่ะ ก็ได้แล้วหนึ่งมื้อนะคะ ใครรู้บ้างคะหน่อไม้นี้เนี่ยเขาเรียกว่าหน่ออะไรแล้วก็ทำเมนูอะไรกินถืออร่อยนะคะ อย่าลืมเม้นใต้คอมเมนต์มาด้วยนะคะ วันนี้จะกลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย